อ่ะมาดูลูกงบแสดงฐานะการเงินแบบรายงานนะครับอ่ะมาดูนะครับงบแสดง ฐานะ การเงิน แบบ รายงานโอเคครับการทำงบแสดงฐานะการเงินแบบรายงานส่วนแรกเราจะเขียนในส่วนของหัวงบหัวงบประกอบชื่อร้านอะไรลูกร้าน เอกชัยบริการบรรทัดที่สอง งบแสดงฐานะ การเงินนะครับในบรรทัดที่สองและบรรทัดที่สามณ วันที่ส่วนใหญ่จะทำเป็นรายปีนะครับรายปีรายเดือนก็ได้หรือรายหกเดือนก็ได้แต่โจทย์ข้อนี้เป็นปีฉะนั้นเราจะณวันที่หนึ่งปีจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสามนะครับได้มาแล้วต่อไปเราจะทำส่วนแรกกลางหน้ากระดาษคือ สินทรัพย์ครับสินทรัพย์ประกอบด้วยอะไรบ้างลอกสินทรัพย์ใส่ให้หมดมีเงินสด นะครับเงินสดเท่าไหร่ครับเงินสดหนึ่งหมื่น มีอะไรอีกลูกมีเงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคารเท่าไหร่ครับสองหมื่นมีอะไรอีกลูกมีวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานได้ห้าพันอ่ามีอะไรครับวัสดุสำนักงานเสร็จต่อไปอุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์สำนักงานได้หมื่นห้า อ่ามีอะไรครับต่อไปมีที่ดินอาคาร ที่ดินได้สามหมื่น อาคารได้ สี่หมื่น ทุกตัวมารวมกันลูกเป็น รวมสินทรัพย์ เห็นไหมครับเหมือนกับเขียนรายงานเลยแต่รายงานนี้จัดไม่เป็นระเบียบเท่านั้นเองก็คือเป็นสินทรัพย์กลางหน้ากระดาษแล้วลอกเงินสดลงไปเงินฝากธนาคารวัสดุสำนักงานอุปกรณ์สำนักงานที่ดินอาคารลงไปซึ่งพวกนี้อยู่ในหมวดหนึ่งคือสินทรัพย์ทั้งหมดเสร็จนักเรียนจับทุกตัวมาทำไมกันบวกเข้าด้วยกันได้เท่ากับยอดรวมสินทรัพย์ได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โอเคครับในส่วนของสินทรัพย์ก็หมดต่อไปมาส่วนของหนี้สิน และ ส่วนของเจ้าของใส่หนี้สินและส่วนเจ้าของกลางหน้ากระดาษ หนี้สิน และ ส่วนของเจ้าของกลางหน้ากระดาษนะครับและก็เริ่มต้นที่ในส่วนของเจ้าหนี้ อ่ะเจ้าหนี้เจ้าหนี้มีกี่หมื่นใส่สองหมื่นกลางหน้ากระดาษใส่สองหมื่นนะครับกลางหน้ากระดาษเลยใส่ยอดกลางไว้ก่อน สองหมื่น สองหมื่นเสร็จทำอะไรต่อครับเงินกู้ เงินกู้มีอยู่เท่าไหร่ลูกสามหมื่น สองหมื่นกับสามหมื่นก็รวมกันเป็นห้าหมื่นออกยอดริมสรุปเรามีหนี้สินอยู่สองตัวมีเจ้าหนี้สองหมื่นเงินกู้สามหมื่นใส่ไว้ยอดกลางและจับสองตัวนี้บวกกันแล้วออกยอดริมก็คือห้าหมื่นบาท นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปมาส่วนเจ้าของหรือทุนก็เป็น ทุน นาย เอกชัยทุนนายเอกชัยมีอยู่เท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน ใส่สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันบวกครับ บวกอะไรครับกำไรสุทธิ เหมือนเดิมต้องบวกด้วยกำไรสุทธิกำไรสุทธิเรามีกี่หมื่นสามหมื่น รวมเป็นเท่าไหร่ลูกรวม เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นบรรทัดใหม่หัก หักอะไรลูกหักถอนใช้ส่วนตัว หักถอนใช้ส่วนตัวกี่พัน ห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพันลบห้าพันเหลือเท่าไหร่ลูก เจ็ดหมื่นห้าพันลบห้าพันก็เหลือ เจ็ดหมื่นออกยอดริม นะครับอันนี้บวกกันออกยอดนี้ นะครับอันนี้บวกเสร็จแล้วลบมาออกยอดนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้ยอดส่วนของ นะครับหนี้สินกับส่วนของเจ้าของหรือทุนหนี้สินที่อยู่ข้างบนในห้าหมื่นส่วนเจ้าของหรือทุนอยู่ข้างล่างได้เจ็ดหมื่นเสร็จแล้วสองตัวนี้มันทำไมกันบวกกันเป็น รวม หนี้สิน และ ส่วนของ เจ้าของอ่ะได้เท่าไหร่ครับห้าหมื่นบวกเจ็ดหมื่นเป็น แสนสองโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนักเรียนเห็นสังเกตไหมลูกยอดข้างบนคือสินทรัพย์แต่ยอดข้างล่างคือหนี้สินและส่วนเจ้าของจะต้องเป็นไงกัน เท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าผิดนี่คืองบกำไรขาดทุนแบบบัญชีเห็นไหมครับเราจะตีตารางกับงบกำไรขาดทุนแบบรายงานเราก็จะเขียนเหมือนรายงานลงไปนั่นเองนะครับและยอดข้างบนคือสินทรัพย์กับหนี้สินและส่วนเจ้าของจะเป็นไงกันเท่ากันนะครับโอเคครับยอดจาก เท่ากัน นะครับเรียบร้อยครับอันนี้คืองบแสดงฐานะการเงินแบบรายงานนะครับเดี๋ยวลำดับขั้นตอนต่อไป สุดท้ายและลูกของการเรียนบัญชีก็คือเราจะปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีให้นักเรียนดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปิดบัญชีให้นักเรียนดูว่าวิธีการปิดบัญชีเราจะปิดยังไงนะครับ โอเคนักเรียน ในส่วนของการทำงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วในกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายของการบัญชีก็คือ นะครับเราจะทำการปิดบัญชีการปิดบัญชีคือการสรุปยอดบัญชีนะครับตอนสิ้นงวดบัญชีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหรือวันสิ้นงวดบัญชีของทุกปีนะครับฉะนั้นวันสิ้นงวดบัญชีนะครับถ้ากิจการขนาดใหญ่ เขาจะทำบัญชีคือปิดบัญชีปีละครั้งวันสิ้นงวดบัญชีก็คือสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดกิจการขนาดใหญ่มากๆเลยแบบมหาชนแบบใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีการปิดบัญชีปีละสองครั้งก็ครั้งละหกเดือนนะครับก็งวดบัญชีที่หนึ่งก็คือวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบมิถุนายนคือหกเดือนก็จะปิดบัญชีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งงวดก็คือหนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะเป็นอีกงวดบัญชีหนึ่งนะครับเป็นงวดบัญชีที่สองฉะนั้นปีหนึ่งสำหรับบริษัทใหญ่ๆเป็นมหาชนนะครับมีผู้ถือหุ้นเยอะๆนะครับก็จะทำการปิดบัญชีปีละสองครั้งคือปิดครั้งละหกเดือนหกเดือนปิดทีหกเดือนปิดทีนะครับแต่ถ้าเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ธรรมดาเราก็จะปิดบัญชีปีละหนึ่งครั้งก็คือทุกวันสิ้นปีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเดี๋ยวเราจะทำลำดับขั้นตอนสุดท้ายของนักบัญชีคือการปิดบัญชีนะครับทีนี้ปิดบัญชีเราจะปิดยังไงนะครับในบัญชีหนึ่งเราจะปิดกันแบบง่ายๆก่อนนะครับก็คือจะสิ้นสุดการเรียนของบัญชีหนึ่งด้วยการปิดบัญชีนะครับฉะนั้นจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วของการเรียนในบัญชีเบื้องต้นหนึ่งคือการปิดบัญชีทีนี้การปิดบัญชีเราจะปิดอยู่ในสองส่วนส่วนของบัญชีแยกประเภทกับส่วนของบัญชีสมุดรายวันทั่วไปวันนี้นะครับหรือเทอมนี้เราจะปิดแบบง่ายๆก่อนคือจะปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับนะก็จะมีขั้นตอนในการปิดอยู่สี่ขั้นตอนง่ายๆไม่ยากหรอกนะครับอ่ะเริ่มครับ เราก็จะต้องตีสมุดรายวันทั่วไปนะครับพอตีสมุดรายวันทั่วไปเสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดบัญชีทีนี้การทำการปิดบัญชีเราจะปิดยังไงนะครับเริ่มต้นที่นะครับเราจะปิดหมวดสี่กับหมวดห้าคือหมวดรายได้และค่าใช้จ่ายให้นักเรียนไปดูที่กระดาษทำการก็ได้หรือนักเรียนจะไปดูที่งบกำไรขาดทุนก็ได้แต่ถ้าเกิดดูในกระดาษทำการนักเรียนจะง่ายขึ้นเพราะนักเรียนจะมีวิธีเทคนิคในการจำและนำไปปิดบัญชีได้ง่ายนะครับอ่ะเริ่มเลยครับฉะนั้นเราจะมาใส่ในสมุดรายวันทั่วไปใส่พศก่อนพศคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราจะปิดบัญชีบัญชีทุกวันที่สิ้นปีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกปีใส่ทอจุดคอจุดสามสิบเอ็ดนะครับอ่ะเริ่มครับเราจะปิดบัญชีปิดหมวดรายได้ก่อนให้นักเรียนไปดูที่กระดาษทำการไปดูที่รายได้รายได้เราจะมีอยู่สองตัวคือรายได้ค่าบริการกับรายได้เบ็ดเตล็ดมาสังเกตครับรายได้มันอยู่ทางด้านเครดิตใช่ไหมลูกรายได้อยู่ทางด้านเครดิตของงบกำไรขาดทุนฉะนั้นเวลาเราปิดบัญชีเราจะย้ายมันไปฝั่งตรงกันข้ามก็คือเอามันไปอยู่ทางด้านเดบิตนะครับโดยเราจะใส่เดบิตรายได้ ค่า บริการนะครับใส่เลขที่บัญชีสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับดูสี่ศูนย์หนึ่งนะต่อไปมาดูอีกนะครับรายได้เท่าไหร่ครับรายได้ค่าบริการสี่ศูนย์หนึ่ง สี่หมื่นบาทใส่ สี่หมื่น ต่อไปมีรายได้อะไรตัวลูกรายได้เบ็ดเตล็ดก็เอามาไว้ทางด้านเดบิตเหมือนกันรายได้เบ็ดเตล็ดนะครับเป็นสี่ศูนย์สองอยู่ทางด้านเดบิตกี่บาทครับ สองหมื่น เหมือนกัน นะครับและเครดิตด้วยบัญชีกำไร ขาดทุนนะครับเท่าไหร่ครับ สี่หมื่น บวก สองหมื่น ก็มาใส่เครดิตเอา สี่หมื่น บวก สองหมื่น ก็เป็น หกหมื่น มาใส่ทางด้านเครดิตนะครับนะเขียนตุ้มคำอธิบายรายการว่า ปิด รายได้ เข้า บัญชี กำไร ขาดทุนปิดรายได้ทุกตัวเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะครับนี่มีคนถามว่ากำไรขาดทุนใส่เลขที่บัญชีอะไรกำไรขาดทุนใส่หมวดสามลูกเป็นสามศูนย์สาม ทุนสามศูนย์หนึ่งถอนใช้ส่วนตัวสามศูนย์สองกำไรขาดทุนเป็นสามศูนย์สามเสร็จแล้วขีดเส้นลง โอเคครับขีดเส้นปิดนะครับหนึ่งรายการเสร็จนะครับปิดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะครับต่อไป